คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ เราจะเริ่ม อี พี หนึ่ง กันด้วยเรื่องที่ว่าทำไมบางคนเห็นผีหรือวิญญาณ แต่ทำไมบางคนก็มองไม่เห็นสำหรับปัจจัยและความเชื่อของการมองเห็นผีหรือวิญญาณของคนไทยนั้น จะมีทั้งในเรื่องของศาสนา เรื่องบุญกรรม เรื่องดวง แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่ แต่ละภูมิภาค หรือชนบทนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่ก็จะมีขนบธรรมเนียมที่แตกต่างกันออกไป แต่ในหลักของศาสนา พระที่ท่านมีญาณขั้นสูง และได้ออกธุดงค์จนจิตกล้าแข็งนั้น ก็ได้กล่าวเอาไว้หลายท่าน ว่าคนที่สามารถเห็นผีหรือดวงวิญญาณได้นั้น คือคนที่มีบุญที่จะสามารถช่วยเหลือผีหรือวิญญาณตนนั้นๆได้ เขาจึงได้ปรากฏเป็นรูปร่างและรูปแบบต่างๆ เพื่อพยายามสื่อสารกับคนที่จะสามารถรับสารของเขาได้ เพื่อบอกกล่าวหรือขอส่วนบุญนั่นเอง แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นการขอส่วนบุญไปเสียหมด เพราะผีบางตนก็อยู่เพราะแรงอาฆาตพยาบาทไม่ยอมไปผุดไปเกิด ผีบางตนก็อยู่เฝ้าสิ่งของที่ตนยึดติดไม่ยอมปล่อยวาง แต่ผีหรือดวงวิญญาณบางตนมีพลังงานน้อย สามารถแสดงการมีตัวตนได้เพียงเล็กน้อย ผีบางตนมีพลังงานมาก ก็สามารถแสดงตนได้มาก เช่น บางตนก็มาในรูปของกลิ่น บางตนมาในรูปของเสียง บางตนมาในรูปของการสัมผัส หรือทำข้าวของหล่น บางตนแรงหน่อยก็มาในรูปแบบของรูปร่าง ซึ่งก็สามารถทำได้เพียงแสดงเป็นเงาจางๆ หรือเป็นกลุ่มควันลอยไปมา แต่ถ้าแรงขึ้นมาอีกนั้น ก็จะสามารถแสดงเป็นรูปร่างกายหยาบของมนุษย์ให้เห็นเป็นคน แต่ก็ไม่สามารถแสดงได้เต็มตัว ก็จะมีบางส่วนของร่างกายที่แสดงขึ้นมาจางหายไป เช่น แสดงได้แค่ส่วนลำตัว หัวกับขาหายไป หรือแสดงได้แค่ส่วนขาลงมา ตั้งแต่หัวขึ้นไปจะมองไม่เห็น ซึ่งผีมีกำลังแรงกล้าส่วนมากนั้นแล้ว จะเป็นผีที่ตายเพราะความอาฆาต ไม่ยอมที่จะปล่อยวางจากสิ่งต่างๆ ในตอนที่มีชีวิต เมื่อตายไปแล้วนั้น ก็คิดว่าสิ่งนั้นๆ ก็ยังเป็นของตน ใครเอาไปก็ไม่ได้ แต่สำหรับคนที่มองไม่เห็นผีหรือวิญญาณ สำหรับความเชื่อแบบบ้านๆของเราคือ ไม่มีสัมผัสที่หก ไม่มีเซนส์ในการเห็นผี หากนอกเหนือจากเรื่องการมีบุญที่ผีจะปรากฏตัวเพื่อขอส่วนบุญได้แล้วนั้น ก็จะเป็นจำพวกคนที่เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว กล่าวคือได้ผ่านเข้าไปยังโลกของวิญญาณมาแล้ว ก็จะเหมือนเราได้ถูกเปิดประตูของอีกโลกไว้แล้ว เราก็จะมีเซนส์ในการสัมผัส การมองเห็นดวงวิญญาณที่อยู่ในภพนั้น การนั่งสมาธิกรรมฐาน ส่วนนี้จะเข้าสู่การขอส่วนบุญจากพวกผีและวิญญาณ เนื่องจากความเชื่อผู้ที่เข้ากรรมฐานจะเป็นการสั่งสมบุญบารมี เมื่อบุญบารมีเยอะ ผีก็พยายามสื่อสารและปรากฏตัวให้เห็น อีกความเชื่อก็คือ ดวงตกเจ้ากรรมนายเวรตามเจอ เมื่อดวงตก จิตเราตก เราก็จะสามารถมองเห็นผีที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราได้ บางคนก็เชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรจะเอาชีวิต บางคนก็ไปสะเดาะเคราะห์กรรม นี่เป็นเพียงข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ว่าทำไมบางคนเห็นผี บางคนมองไม่เห็น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนด้วยนะครับ ท่านที่รับฟังคลิปแล้ว ลองคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ ความเชื่อกันเข้ามาได้นะครับ เพราะแต่ละภูมิภาค แต่ละหมู่บ้านก็จะมีความเชื่อที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป สำหรับความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็มีเหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ